ลากเส้นชายกระโปรง ชิ้นนี้คือชิ้นหน้า นะคะ ค่ะ เราจะสร้างโครงของ ชิ้นหลังไว้เลย ต่อไปเราจะสร้างชิ้นหลัง เมื่อกี้ รอบสะโพกเราได้ของยายได้ยี่สิบสองเศษสามส่วนสี่เราก็วัดมา เท่ากับชิ้นหน้า เส้นนี้เส้นนี้คือเส้นกลางหลังนะคะ เส้นกลางหลังนะคะ คราวนี้ เราจะมากำหนดเกล็ดชิ้นหลัง ชิ้นหลังมีเกล็ด ที่จะต้องเย็บเพียงเกล็ดเดียว นะคะค่ะ เกล็ดนี้จะยาวสิบสี่เซนนะคะค่ะ เกล็ดหลังมีเกล็ดเดียวเราก็จะ กำหนดที่ให้ห่างจากเส้นกลางหลังสิบเซนติเมตร ความยาวของ เกล็ดหลัง ยาวสิบสี่เซนติเมตร นะคะต่อไปเราจะมาหาว่าเราจะต้องเก็บเกล็ด เท่าไหร่บ้างการคำนวณการเก็บ เกล็ด นะคะ หาได้ยังไง เมื่อกี้ เอ่อสะโพกของเราคือยี่สิบสองเศษสามส่วนสี่นะคะ เศษสามส่วนสี่ก็คือ จุดเจ็ดห้านะคะอันนี้คือสะโพกนะ สะโพกเท่านี้หมายถึงชิ้นเดียวเนี่ยนะ คราวนี้ มันจะเหลือให้เก็บเกล็ดเท่าไหร่เราก็ต้องเอา เส้นเอวที่เราหาได้มาลบใช่ไหมคะเอวอะ ได้สิบหก จุดห้า ลบกันค่ะ ตรงนี้คือ ที่เราจะต้องนำมาเก็บเกล็ด เพื่อให้เหลือเอว สิบหก จุดห้าศูนย์นะคะค่ะ หกเซนติเมตรเราควรจะเก็บไว้ที่ไหนบ้างนะคะ ตรงที่เราจะเก็บก็คือ ตรงนี้ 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 และตรงนี้นะคะ ค่ะ อันนี้คือเส้นข้างนะ อย่างงงนะ ที่ที่เราจะเก็บคือ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด ห้าจุดนะ ห้าจุด สี่จุดนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่นี้ จะต้องเก็บเท่ากัน เนาะ แต่จุดนี้คือเส้นข้างสะโพกเนี่ย เราสามารถเก็บได้เยอะนะคะ เราก็ลองดูนะคะว่าถ้าเราเก็บเก็บเอวสักสามเซน จะเหลือมาที่ ตรงหน้าท้องสักกี่เซนนะคะ ตรงนี้ยายเพชรอยากจะแนะนำว่า เอ่อ ไม่ควรจะเก็บเยอะกว่าหนึ่งเซนติเมตรเนาะ เพราะยายเพชรเคยเก็บ มากกว่าหนึ่งเซนติเมตรเนี่ย มันจะออกมาเป็นแบบ ตรงเนี้ย ตรงปลายเก็บเนี่ย มันจะเป็นป่องๆชอบคน เพราะฉะนั้นยายเพชรจะชอบไปเก็บที่ข้างสะโพกนะ ตรงนี้เหลือน้อยอ่ะ ไม่เป็นไร ค่ะ แต่ตรงนี้ก็อย่าให้มันเยอะเกินนะ เราจะมาดูความ เป็นไปได้ว่ากระโปรงของเราควรจะเก็บที่ไหนเท่าไหร่นะ ถ้าเราเก็บ ข้างสะโพก สามเซนติเมตร เพราะฉะนั้น จะเหลือ มาเก็บ ที่ หน้าท้อง สามจุดสองห้า เซนติเมตร ใช่ไหมคะ อย่างงงนะ ตัวเลขนี้มาจากหกตั้ง แล้วลบด้วย สาม สามคือเก็บข้างสะโพกตรงนี้ อ่า ถ้าเราเก็บตรงนี้แล้วมันก็จะมาเหลือให้เก็บตรงนี้ที่ สามจุดสองห้า เซนติเมตร แต่ตรงนี้มีสี่เกล็ดนะ เราก็หารเข้าไปสี่ได้เท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขออกมาก็ได้ค่ะ นี่คือตัวเลขที่เราจะนำไปเก็บที่ สี่เกล็ดนี้นะคะ ค่ะ มันจะได้ประมาณ ศูนย์จุดแปดหนึ่งจุดแปด วัดออกไปข้างละประมาณจุดแปดนะคะ ได้แล้วเราก็ขีดค่ะ ขีดมาหาที่จุดปลาย ของเกล็ดนะคะ นี่คือเกล็ดกระโปรงด้านหน้านะค่ะ ต่อไปเมื่อกี้ตรงนี้เราจะเก็บสามใช่ไหม เราก็ขีดไว้นะคะค่ะ ได้แล้วชิ้นหน้า เราจะมาเก็บตรงนี้ต่อ ชิ้นหลัง ก็จะต่อเนื่องมาจากชิ้นหน้านะคะ ด้านข้างถ้าเราเก็บสาม ที่ชิ้นหลังตรงนี้เราก็ควรจะต้องเก็บสามเหมือนกัน เราก็วัดไปค่ะ ค่ะ คราวนี้ ด้านหลังจะต่างจากชิ้นหน้าตรงไหน ด้านหลังเก็บแค่หนึ่งหนึ่งที่นะคะแต่ เราจะมีเส้นซิป เส้นซิปเนี่ยเราไม่ได้ติดกันตรงๆแบบนี้นะ อ่า เราจะติด ให้มันเฉียงเฉียงตามรูปให้เพื่อนๆนึกถึงสรีระของสะโพกเรานะมันจะเป็นเฉียงเฉียงแล้วก็ เอียงออกมาหาก้นย้อยเนาะค่ะ ตรงนี้เราจะเก็บ เพื่อเข้าซิปหนึ่งเซนติเมตรนะอ่าหนึ่งเซนติเมตร เก็บไปหาถึงไหนเราจะใส่ซิป กันแปดเซนติแปดนิ้วใช่ไหมคะ แปดนิ้วจะอยู่ประมาณตรงนี้นะแต่ ให้เพื่อนๆคร่าวๆไว้ก่อน ค่ะ เมื่อเราได้เส้นซิปคร่าวๆแล้วนะคะเราก็จะมาหา เกล็ดหลังนะคะ เมื่อเราเก็บตรงนี้ไปหนึ่งเซนติเมตรแล้ว เราจะมาดูสิคะว่าเราจะต้องเหลือเก็บตรงนี้เท่าไหร่ก็โดยการนำ ตัวเลขตัวนี้ มาคิดเหมือนกับชิ้นหน้านะคะตัวเลขตัวนี้ หกจุดสองห้า เราเก็บ หกจุดสองห้า นี้เราเก็บไปที่เส้นซิปแล้วหนึ่งเซนติเมตร เราก็ต้องลบออกหนึ่งเซนติเมตรนะคะ และเราก็จะเก็บที่ด้านข้างตรงนี้อีกสามเซนติเมตรเท่ากับด้านหน้า เราก็เอาสามเซนติเมตรมาลบ ก็จะเหลือ สองจุดสองห้า เซนติเมตรเลขตัวนี้แหละค่ะที่เราจะนำไปเก็บเกล็ด หลังนี้นะคะคือ สองจุดสองห้า หารออกมาเท่ากับก็คือประมาณ ข้างละ หนึ่ง จุด หนึ่งสองห้า เซนเมื่อเราได้ตัวเลขตัวนี้แล้วเราก็จะนำไปเก็บเกล็ด ด้านหลังนะคะ หนึ่งเซนติเมตรกับใกล้ๆสองกระเบียดอ่า แล้วเราก็ วัด เส้นตรงลงมาที่เส้นปลาย ค่ะอย่าลืมนะคะ ตรงนี้จะยาวประมาณสิบสี่เซน ค่ะ